สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Blockade Battlefront นะครับ ผมท็อปสอนแห่ง Channel จี ทู เกียนก็จะพา มาดู map นี้ควรเล่นตัวไหนก่อนนะครับ ก็คือแนะนำตัวละครนั่นเองป้าไปกันเลยครับ ที่ผมแนะนำเนี่ยเพราะว่าผมก็เล่นใหม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้เอาข้อมูลเก่าเลยครับ ก็เสียดายเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาก็ได้ครับ <laughs> อ่ะเริ่มแรกครับเราต้องกด skip นะครับ พอกด skip ปั๊บมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด play นะครับ พอกด play ผมแนะนำให้เลือก Classic Game Mode นะครับ ที่ต้องเลือกโหมดนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผู้เล่นโหดๆอยู่ map นี้เยอะครับอ่าแล้วก็ default ครับ จากนั้นรอ teleporting แป๊บหนึ่งนะครับ complete ละ จากนั้นเราก็เข้าไปหาผู้เล่นนะครับ แล้วก็จะโหลดข้อมูลผู้เล่นแป๊บหนึ่งรวมถึงข้อมูลของเรานะครับ ยังยังไม่มาอีก โอ้โหน้องอย่าตกใจนะ แบบนี้เขาทำเป็นแบบนี้ครับ ไม่เหมือนชาวบ้านครับ <laughs> Loaded success ครับอ่าโหลด complete แล้วโอ้โห มีเสียง cinema นะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้น้องไปดูคลิปผมหรือหาหรือรู้ข้อมูลแล้วก็เติมโค้ดก่อนนะครับ เติมปั๊บเราจะได้ตังค์ประมาณสัก ไม่ใช่ตังค์ครับ แต้มผมขอเรียกแต้มมันเพราะว่าเขาเป็น P นะครับ แต้มประมาณสักน่าจะสามสี่พันน่ะ ถือว่าให้เยอะนะครับ แล้วเราก็ผมแนะนำนะ ตาม step ผมนะ น้องจะต้องมาซื้อตัวนี้นะครับ ไอ้ช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึง <laughs> ช่วงแรกด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมนะ ผมไปซื้อไททันก่อน นี่ ผมเล็งสามตัวนี้นะ เพราะว่าไอ้พวกตัวนี้นี่ผมมีหมดแล้วเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เกือบเสร็จแล้ว เกมมารีก่อน ผมทำ quest ไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วอู้ยแต่ไม่เป็นไร ปล่อยไปเถอะ <laughs> ไม่ทำครับ เออ แล้วถ้าน้องอยากได้นะ ผมแนะนำน้องลองไปหาช่องที่แบบเขาทำบอกรายละเอียดครับ ช่องไทยน่าจะมีนะ ช่องฝรั่งก็มีครับ ช่องฝรั่งก็จะมีช่องของดิจินะครับดิจินี่เขาเป็นช่องช่องใหญ่ไหม ก็ใหญ่นะครับที่แบบทำแก๊ง Skibidi Toilet ล้วนเลยครับ เป็นแนวแบบสไตล์แบบ Roblox อะ Skibidi ที่แบบสมจริง roleplay เอ้ย ไม่สมจริง แล้วก็ไม่ roleplay สรุปแบบไหน ก็คือ Skibidi Toilet พี่แกเนี่ยจะเล่นเกือบเกือบหมดนะไปติดตามเขาได้นะครับ เขาจะแบบทำสรุปอะไรประมาณนี้อ่ะคนนี้เขาก็ทำสรุปไว้นะครับ แต่ผมลองไปดูคร่าวแล้ว ไปดูประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ เขาก็ย่อๆอ่ะ ผมแนะนำไปหาดูช่องไทยแบบน่าจะมีน้องๆ หรือ คนอื่นที่เขาทำอธิบายอยู่นะครับแต่รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็ลองไปหาดูนะครับแต่จะหาคนที่แบบละเอียดค่อนข้างยากนิดนึงนะก็ทำใจนิดนึงนะครับ นี่ครับส่วนตัวนี้ไม่ยากครับลองไปหาทำดูผมก็เกือบเสร็จแล้ว มาปิดก่อนเซ็งเมยนะครับไม่ได้ทำต่อ เดี๋ยวค่อยทำครับอ่ามาต่อนะครับ เริ่มแรกนะครับน้องมากลับมาตรงนี้นะครับเริ่มแรกน้องจะต้อง มาซื้อตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวต้นเกมไปถึง late game นะครับเก่งครับแล้วก็จากนั้นเมื่อเราได้แต้มใช่ไหมครับเราก็ค่อยมาซื้อไททันที่น้องอยากได้นะครับผมแนะนำตัวต่อไปที่น้องควรจะซื้อนะครับถ้าอยากจะสัมผัสไปถึง wave สูงๆที่ระดับห้าสิบขึ้นไป ผมแนะนำตัว Projector Titan นะครับเพราะตัวนี้สมดุลครับถึก แล้วก็ไม่บางนะครับ ที่ถึกเพราะอะไรรู้ไหมครับเขามี skill โล่ครับแม้จะอยู่ไม่นานเถอะแต่ก็ช่วยชีวิตน้องแล้วก็ support เพื่อนได้นะครับอ่านี่แหละครับก็จะประมาณนี้ส่วนถ้าน้องอยากไป wave สูง น้องจะต้อง มีเพื่อนที่มีตัวนี้เลยครับ ตัวโนหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับโนสองหรือโนหนึ่งก็ได้น่าจะเป็นโนสองครับแล้วก็ตัว damage ตัวนี้ครับโนสามรับรอง ไปถึง wave แปดสิบแน่นอนครับถ้าเขาไม่หลุดก่อนนะ แค่ตัวนี้ก็มีลุ้นผ่านแล้วครับแต่ผมจะบอกไว้นะครับเล่นแบบนี้น้องจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ที่ผมเล่นนี่ก็เป็นวันน่าจะพฤหัสนะครับ แล้วก็ช่วงวันพุธนี่พุธพฤหัสเนี่ยผมเล่นนี่บั๊กเยอะมากครับแล้วก็ค้าง แต่ แต่ก็ทำใจได้นะเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาเปิดครับมันก็เลยแบบ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับแต่บางครั้งก็รู้สึกหัวร้อนกันนะเพราะว่าบางทีไปถึง wave สูงแล้วแต้มมันได้เยอะครับปรากฏว่าแบบไปไม่สุดอ่ะมันก็เลยแบบ ได้แต่ถอนหายใจครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดู wave แปดสิบนะครับว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ หลังจากที่ผมได้เข้ามาห้องนี้นะครับห้องนี้เป็นคนจีนแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับเขาก็แบบช่วยเหลือกันนะครับผมก็อ่านเขาไม่ออกครับ <laughs> คือเขาพิมพ์ภาษาจีนครับแล้วผมแบบโอ้ สงสัยคงเป็นเพื่อนกันนะครับก็เลยแบบโอ้ได้ละได้การละน่าจะถึง wave แปดสิบแล้วก็ใช่จริงๆครับ ทีมงานเขามี แก๊ง Titan of Great Cameraman นะครับโอ้โหนี่ครับเขากำลังแปลงร่างเห็นไหมเห็นไหมตัวเริ่มต้นของเขาครับจะเป็นตัวไอ้คล้ายๆกับ Spider Cameraman นะ เห็นไหมโอ้โหพี่แกอย่างเท่เลย เดี๋ยวมีโอกาส มันต้องว่างจริงครับผมถึงจะไปทำนะแถมแบบ ต้องไปเริ่มต้นใหม่ครับ เลยแบบให้มีอารมณ์ก่อนนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานนานครับเดี๋ยวไม่ได้เล่นแบบอื่นไม่ใช่อะไรครับอ่ามาแล้วครับ wave ที่แปดสิบนะครับผมอยากจะบอกว่าโอ้ <laughs> โคตรโหดเลยเริ่มแรกนะครับผมก็จะสร้างร่างโคลนมาก่อนนะครับหรือโปรเจคเตอร์เนี่ยเห็นไหม เอามากันตายอ่ะนะครับนี่ให้ไม่ตีครับปรากฏว่า ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แก๊ง Skibidi Toilet รวมถึงหัวหน้าใหญ่ไซทิตาลุงนะครับมันไปลุม ตัว <laughs> ยู ที ซี พระเอกของเราก่อนนะครับก็คือตัวอัปเกรด Titan Cameraman นะครับโอ้โหดูดูเห็นไหมครับนี่ โอ้โหแล้วก็ไปใส่แล้วครับดู อัปเกรด Titan Cameraman ก็รับศึกหนักนะครับ <laughs> ดีครับเห็นไหม เห็นไหมผมก็พยายามไปหาเขานะพยายามจะรีบไปครับอันนี้เขาก็ไม่รู้ใช้ skill อะไรนะครับ ดึงผมมาช่วยด้วย <laughs> หรือดึงผมมาเป็นตัวล่อนั่นเองมารองรับ damage นะเห็นไหมเลือดผมจากเต็มๆนี่ล่อไปเหลือพันสามแล้วเห็นไหมโอ้ จากนั้นนะครับผมก็พยายามเอาตัวล่อนะครับแต่ก็ไม่ไหวครับโอ้โหดูดูแล้วผมก็รีบกางโล่ก่อนนะครับแล้วกดค้างนะถ้าน้องจะใช้ skill กางโล่นะครับโอ้โหปรากฏว่าเลี้ยวนะครับไม่ไหว เป็นยังไงบ้างครับเห็นไหมครับว่า wave แปดสิบมันโหดขนาดไหนขนาดนี้ยัง bug นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจุด bug นะครับว่า bug ยังไงปะไปกันเลยครับ อ่าจากนั้นนะครับผมก็ได้แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย skill Spectator นะครับของ map นี้ครับมี skill สอดแนมหรือเวลาเราตายนะครับเราสามารถดูเพื่อนเราเล่นได้ครับ อ่าเห็นไหมผมก็สอดแนมทุกตัวครับ ตอนนี้ผมก็สอดแนมตัวที่ เป็น Titan Projector แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับนี่ผมก็ลืมชื่อเขาอีกแล้วครับ <laughs> เขาเรียกว่า Spider <laughs> เปลี่ยนชื่อให้เขาอีกแล้ว Spider Cameraman นะครับเห็นไหมทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้โอ้โห นี่ นี่ครับนี่คือจุด bug นะครับเห็นไหม เวลาแก๊ง Toilet พอแบบมันจะขยับมาใกล้ๆเนี่ยมันจะเหมือนว่ามันจะไม่ตีนะครับมันในบางช่วงนะแต่บางทีมันก็ไม่เป็นนะครับไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรครับ น่าจะเป็นเพราะว่าผู้พัฒนาแก้ไปแก้มาครับบั๊กกว่าเดิม <laughs> ผมแซวเล่นนะ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานผมก็ลองเล่นบางคานะครับถึง wave เจ็ดสิบก็เป็นแบบนี้แหละช่วงที่เจอบอสอัปเกรด Titan Speakerman นะครับ บางทีแก๊ง Toilet มันก็จะมีตัวที่ค้างไม่โจมตีเรานะครับ นี่เห็นไหม นี่ <laughs> เพราะเพราะว่าถ้าโจมตีจริงๆนะครับไอ้ Titan Projector นี่เลี้ยวไปนานแล้วครับนี่ <laughs> ก็ยังงงอยู่แล้วดูตาลุงครับตาลุงก็ยังเจาะ เจาะ <laughs> เจาะพื้นดินอยู่นั่นแหละครับไม่รู้ยิงใครครับผมก็งงเอ๊ะมันเจาะอะไรเห็นไหม เราก็ได้เหรียญตาไว้ด้วยครับด้วยอานิสงส์นะครับเห็นไหม แล้วโปรเจคเตอร์ก็ดับแนวไปแล้วครับ เห็นไหม แล้วก็มีตัวนี้ครับ เป็นบอสอีกตัวชื่อตัวอะไรไม่รู้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เหลือตะลุง scientist นะครับ ตะลุง scientist ก็ไม่รู้ยิงตัวอะไรอยู่นะครับ ผมก็งงอยู่หรือว่ายิงตัวผู้เล่นนะครับ ผมก็พยายามมองบนพื้นนะครับ ปรากฏว่าไม่เจอนะครับ เห็นไหม ดูวง skill ของตาลุงครับ โอ้โหโคตรกว้างเลย ตัว G-Man ก็ bug นะครับ ตัวค้างอยู่ไม่ทำ damage นะครับ เพื่อนก็เลยแบบได้หลอยฟรีครับเห็นไหมบินอยู่ครับบินอยู่ข้างบน ไอ้ตอนบินเนี่ยมันจะมี cooldown นะครับ มันก็นานพอสมควรนะครับ ช่วงที่ใช้จะเรียกว่า jetpack ดีไหมเห็นไหมครับเขาบินภาษาจีน ผมเลยไม่รู้เรื่องครับ ว่าเขาคุยอะไรกัน ถ้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนี่ผมยังพอรู้เรื่องอยู่ครับ ก็เลยไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ แบบเขาใช้ skill ยังไงหรือนัดกันตีหรือเอาตัวไหนก่อนครับ ผมเลยไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหมนี่คือ bug ครับ <laughs> แล้วคอยดูนะ แล้วคอยดูนะครับ พอตายเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมจะตัดตรงนี้ไปเลยนะ จับตาดู Titan Projector ดีๆนะครับอ่าเห็นไหมเขาเข้าอาณาเขตไม่ได้นะครับ เนื่องจากเลื่อนเหลือตองหนึ่งนะครับเฮ้ยหรือตองเจ็ดนะครับ ไม่แน่ใจนะ และแบบถ้าโดนวง skill คือตายเลยนะครับ อ่า แล้วดูตัวตัว Spider Camera นะครับ เปลี่ยนชื่อเขาอีกแล้วนะครับ ขออภัยนะครับ เห็นไหมกำลังซอยอยู่นะครับ ที่ลงมานั่นน่าจะเป็น cooldown ของ jetpack หมดนะครับ ใกล้ตายแล้วครับตะลุง scientist บอส wave แปดสิบนะครับ เลือดโคตรเยอะอ่ะอ่า ดู spider ด้านขวาครับ ดู spider ครับ เขาอยากเท่ครับ ดู ดู <laughs> โอ้โห เรียบร้อยแปลงร่างมาแล้วครับ เป็น Titan Projector Man นะครับ แล้วก็จะเรียกไซมอนนะครับ หรือร่างโคลนของตัวเองอ่ะมาช่วยตีนะครับ แล้วอีกสักพักนะครับ ผมจะกด Spectre เอ้ยไม่ใช่ Spectre ดิ <laughs> จะกดไปที่ตัว Titan Projector Man ตัวนั้นนะครับ เฮ้ยตัวนี้ครับ เห็นไหมอู้ตะลุงตีหนักนะ เรียบร้อย มันก็เลยทำให้ผมผ่านไปด้วยเลยครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมเท่ไหม <laughs> Titan Projector Man ผมผ่านสองรอบแล้วนะครับ แต่รู้อะไรไหมครับ เมื่อเราผ่าน เราไม่จบแค่นั้น เราจะตีไปเรื่อยๆจนโลกแตกสลายครับ มันจะค้างอยู่ที่ wave แปดสิบ นี่คือ bug ของเกมนะ ผมว่านะ คือถ้าแบบ หรือว่าผู้พัฒนาตั้งใจทำอันนี้ มันไม่ควรทำนะครับ ผมว่า bug แหละ คือถ้าจบ แปดสิบ ควรจะ จบแล้วทำฉากจบหรือทำเพลงอะไรก็ได้ แล้วก็ไปเริ่ม wave หนึ่งใหม่ครับ หรือกลับล็อบบี้หนึ่งใหม่ เหมือน map อื่นทั่วไปมันจะเข้าใจกว่านะครับ ผมก็เลยแบบโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดู ช่วงนี้คือจะไม่ตัดเลยนะครับ เพื่อที่ น้องจะได้เห็นภาพนะว่า ถ้าเราจบที่ wave แปดสิบ แล้ว บอสมันยังจะมาครับ โอ้โห ต้องสู้อีกร้อยปีใช่ไหมนี่ มันเป็นอมตะใช่ไหม <laughs> แล้วความบันเทิงก็จะมาอีกครับเห็นไหม นี่ครับ ดีนะผมไม่ตายแต่แรกครับ โอ้โหข่าว cameraman น้อยผมเกือบกดแปลงร่างไม่ทันครับ เออแปลงร่างก่อน อยากสัมผัส อยากสัมผัส ปกติถ้าเจอช็อตนี้นะครับ ถ้า ยู ที ซี ยังอยู่ แล้วก็เพื่อนโปรเจคเตอร์ยังอยู่เยอะๆนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นมาสองรอบนะ ต้องไปอยู่ใกล้กันนะครับ แล้วก็กางโล่กันเลย แล้วก็ไปใส่ครับ เพราะว่าแก๊ง Toilet เนี่ย เขาส่วนมากนะ เขาจะไปตีไททันอัปเกรด Cameraman ก่อนนะครับ ไม่รู้เป็น bug หรืออะไรครับ หรือมันหล่อมั้ง แก๊ง Toilet ก็จะไปตีไปตีก่อนนะครับ แล้วบางตัวมันก็จะค้างครับ ถ้าตัวไหนค้างครับ เราไปใส่เดี่ยวได้ครับ โอกาสชนะก็จะมีสูงอยู่ แต่ตอนนี้คือเลือดผมเหลือพันหก เดี๋ยวผมก็ดับแนวแล้วครับ โอ้โห เห็นไหมครับ อลังการไหมโอ้โห โดนยิงบนฟ้าอีกเห็นไหม พอเรากางโล่ปั๊บ โล่หมดปั๊บ เลือดก็จะไหลเป็นน้ำเลยครับ โอ้โห เห็นไหมตัวเดียวมันก็ยังพอวัดได้อยู่ครับ แต่ถ้าโดนลุมไม่ไหวครับ อันนี้ผมก็ลองตีดูครับ แต่ไอ้แก๊ง เอส โท นี่ ยู เอฟ โอ ตัวนี้ครับ ก็ยังตามจิกผม <laughs> พูดเหมือนไก่เลย ยังตามตีผมอยู่แต่ damage เขาไม่หนักนะครับ ผมก็ลองตีดู นี่ต้องพยายามสลับดูครับ ไล่กด skill อยู่ครับ โอ้โห อันนี้ไม่ไหวครับตาย เป็นยังไงบ้างครับ wave แปดสิบ ก็จะประมาณนี้แหละครับ สรุปเลยตัวที่แนะนำคือตัวนี้ครับ น้องเก็บตังค์แล้วไปซื้อตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะสามารถ ฟาร์มได้ยาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็น step ผมนะครับ ก็จะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้นะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Map Blockade Battlefront ฉบับ Reboot นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ